อ่ามาทำความรู้จักกันหน่อย เด็กๆโรงเรียนบ้านบึงกระดานใช่ไหมลูก อ๋อชื่อเจียรภพชัยวัฒน์นะ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ที่ดูแลโรงเรียนของพวกเรา วันนี้เห็นว่าเราจะมาแนะนำ โรงเรียนให้ หลายคนรู้จักเนาะมีอะไรบ้างแนะนำได้เลย
ก็อาคารฝั่งนี้นะครับก็ ที่ห้องนะครับ ก็จะมีทีวีแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อให้คุณครูใช้ในการเรียนการสอนนะครับ ส่วน ข้างหลังห้องนะครับ ก็จะมีสื่อแล้วก็ผลงานของพวกผมและเพื่อนๆนะครับผม
โอ้มีอะไรบ้าง จะพาไปชมใช่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันสุปิยาพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงกระดาน ยินดีต้อนรับผอเขตค่ะ โรงเรียนเรากับการศึกษามุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนน่าอยู่การเรียนรู้ก้าวไกลสู่วิถีใหม่ สู่การเป็นพลโลกวันนี้โรงเรียนเราจะนำเสนอหนึ่งผลงานหนึ่งโรงเรียนสู่ความสำเร็จของโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนบ้านบึงกระดานเมธาประชานุกูล ตั้งอยู่อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับหนึ่งดาว โรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น และสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนน่าอยู่ มีการจัดบรรยากาศอย่างสวยงาม น่าเรียน ห้องเรียนทุกห้องมีสื่อการเรียนการสอน การเรียนรู้ก้าวไกล นักเรียนสามารถฝึกฝนภาษาอังกฤษโดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการค้นหาข้อมูลอย่างสร้างสรรค์ พัฒนาผู้เรียนวิถีใหม่ โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบโรลเพลย์ สู่การเป็นพลโลก โรงเรียนใช้การสอนภาษาอังกฤษตามแนวสื่อสารแบบโรลเพลย์ โดยให้นักเรียนทำหน้าที่เป็น Junior Guide และยังนำเทคโนโลยีมาช่วยให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลได้ด้วยตนเอง Learning by Doing ให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองได้ทุกที่ทุกเวลา
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวชิชดาแสงหานะคะครูเจี๊ยบค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะของโรงเรียนบ้านบึงกระดานในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะเราก็ได้ใช้ Content ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะเรื่องบ้านบึงกระดาน History นะคะ โดยครูจัดทำสื่อหนังสือเล่มเล็กค่ะ จัดการเรียนการสอนโดยใช้ role play นะคะการแสดงบทบาทสมมุติโดยให้นักเรียนเป็นฝึกเป็น junior guide นะคะในการให้บริการชุมชนและนักท่องเที่ยว และการฝึกใช้ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะคะ มาช่วยให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูล แล้วก็ฝึกการออกเสียงนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้องค่ะ
Can you tell me about Ban Bueng Kradan history?
Yes, of course. A long time ago, Mister P M Enclave from the Viet Laos, he was traveled by elephant procession. It is about two hundred one years ago. When he came to this place, he was observed this place because of the richness, such as bamboo forest and yak forest. Can you tell me about Wat Bueng Kradan history? Oh yes, of course. Wat Bueng Kradan was built in nineteen thirty-seven. Villagers helped to build the sermon hall at the lake and built wood bridge for everyone across this bridge to Wat Bueng Kradan. Villagers call it Wat Pachedi, which located at the center of the big lake. This lake called Bung Ong Dam. This lake is a beautiful island that is the lake around and never dried all year.
ขอชื่นชมโรงเรียนบ้านบึงกระดานนะครับ ที่สามารถพัฒนาโรงเรียนให้น่าอยู่น่าดูน่าเรียน พัฒนาผู้เรียนวิถีใหม่ สู่การเป็นพลเมืองโลกได้อย่างเป็นรูปธรรม หนึ่งในกิจกรรมนั้นก็คือการสอนภาษาอังกฤษที่เน้น Active Learning ใช้ Content เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น โดยเด็กได้ลงมือเป็นมัคคุเทศก์น้อย ได้สื่อสารภาษาอังกฤษอย่างคล่องตัว พัฒนาตัวเอง และก็สามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อบริการชุมชนได้เป็นอย่างดี เป็นแบบอย่างของโรงเรียนอื่นๆได้นะครับ
โรงเรียนน่าอยู่ การเรียนรู้ก้าวไกล พัฒนาผู้เรียนวิถีใหม่ สู่การเป็นพลโลก